สวัสดีค่ะ FC แมวยิ้มทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกับช่องแมวยิ้มอีกแล้วนะคะ
ครับ ใช่ครับวันนี้เรามาทำอะไรครับ
วันนี้มี FC ใจดีค่ะ ส่งของมาให้น้อง
ใคร ใครครับ FC ใจดี
ๆ น้องเอ็มค่ะ
ใช่เป็นน้องเอ็มนะครับที่ส่งมาให้นี่ครับเรามาดูกันครับนี่ครับเห็นไหมลาต้าก่อนนะเดี๋ยวลาต้าก่อนลาต้าสนใจแล้วครับเดี๋ยวต้าได้ใช้งานนะครับต้อง
ค่ะ ตาตาตา อันนี้
ขอต้องขอขอบคุณน้องเอ็มมากๆนะครับที่ส่งของมาให้ น้องๆนะครับผมแล้วก็น้องที่น้องเอ็มส่งมาก็มีนี่ครับแมวเลียมีโอ
มีโอ
แล้วก็นี่เป็น ถังน้ำน้องครับ
ทางน้องน้องค่ะ
ถังน้ำน้องครับน่ารักมากถังน้ำตัวนี้ก็
น่ารักมากเลย
ทำน้ำทำแมวกินน้ำนะครับจะครอบลงอย่างนี้นะครับผม
ใช่ใช่แล้วจะออกทางนี้ใช่ไหมพ่อ
นี่ใช่น้ำจะออกทางนี้ครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นของเล่นครับของเล่นแบบ
ออกทางนี้
ตัวนี้คือ
ลูกลูกลูกบอลค่ะ
ลูกบอลครับต้องขอขอบคุณน้องน้องเอ็มมากๆนะครับที่ส่งของมาให้
ค่ะ
แล้วก็มีจดหมายมาด้วยครับ
มีมีจดหมายน้อยมา
อ่า
ให้พ่ออ่าน
นี่นะครับมีจดหมายด้วยครับนี่ครับจดหมายที่น้องเอ็มเขียนมาเดี๋ยวคุณแม่อ่านให้ฟังดิ อ่านได้ป่ะ
ไม่ได้
อ่านไม่เห็นใช่ไหม
มองไม่เห็น มองไม่เห็น
เดี๋ยวเขาจะอ่านให้ดูครับ
มองไม่เห็น
นี่ครับ น้องเอ็มบอกว่าสวัสดีครับพี่แมวยิ้มและน้องแมวทุกตัวผมเป็นผมเอ็มนะครับหรือคุณไททันที่เรียกกันเป็นประจำวันนี้ผมมีของมาฝากให้กับน้องๆครับ มีขนมของเล่นและ กระติกใส่น้ำไว้ให้น้องกินกันครับส่วนตัวผมมารู้จักช่องแมวยิ้มตอนที่แม่เกียงไลฟ์แล้วเห็นชื่อใน อ่าคอมเมนต์ตอนนั้นแม่เกียงบอกว่าช่องพี่ยังมีคนติดตามไม่เยอะ ไม่เยอะครับแล้วก็บวกกับ FC ส่วนใหญ่ก็มาจากช่องแม่เกียงผมไม่รอช้าที่จะติดตามทันทีส่วนตัวเป็นคนชื่นชอบแมวมากครับ การดูหรือได้ติดตามช่องที่เกี่ยวกับน้องแมวเป็นเป็นความสุขเวลาที่ได้รับชมครับผมขอให้ FC เข้ามาติดตามและสนับสนุนกันเยอะๆนะครับสร้างความสุขความบันเทิงให้พวกเราตลอดไปนะครับขอบคุณครับจากน้องเอ็มใช่ไหมครับแม่ ต้องขอบคุณน้องเอ็มมากๆครับที่ส่งของมาให้น้องๆนะครับต้องขอบคุณและก็ขอบคุณแม่เกียงครับที่เปิดโอกาสให้ช่องแมวยิ้ม
ค่ะ
Channel
ใช่ค่ะ
ได้เจอ FC ดีๆหลายๆคนต้องขอบคุณทั้งแม่เกียงและก็ FC ทุกๆคนนะครับที่ให้โอกาสช่องแมวยิ้ม Channel นะครับผม
ใช่ค่ะ แม่แม่เกียงค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ให้โอกาสที่ให้หนูได้เจอ FC ที่แบบเขาที่ดีเขามีจิตใจที่ดีกับหนูอ่ะต้องขอบคุณแม่เกียงมากนะคะ ขอบคุณน้องเอ็มด้วยนะจ๊ะ ที่ส่งของมาให้น้องนะคะ
ครับ ครับผม
อันนี้น้องก็จะได้ใช้งานอยู่แล้วค่ะ
ใช่
น้องต้องต้องใช้เนี่ยน้องจะเล่น
นี่ นี่ครับอ่า
ค่ะ มีประโยชน์มากค่ะที่ส่งมาให้นะคะ
ขอบคุณมากๆครับน้องเอ็ม
ขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็เราค่อยมาพบกับคลิปต่อไปนะครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ นี่